ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยฝึกให้เกิดความคล่องตัวเนี่ย การเลี้ยงฟุตบอลได้แบบนักฟุตบอลระดับโลกแบบนั้นนะครับเราก็สามารถทำได้เหมือนกัน สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Viewfibfub กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการง้างหลอกง่ายๆนะครับผมจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Viewfibfub channel ของผมด้วยนะครับซึ่งเทคนิคนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีนักฟุตบอลระดับโลกนะครับที่เขาใช้เทคนิคนี้นะครับในการหลอกล่อคู่ต่อสู้นะครับผม ซึ่งเทคนิคก็จะง่ายๆเลยนะครับโดยที่เราเนี่ยจะเริ่มจากการใช้ปลายเท้านะครับในการที่เราเนี่ยจะแตะออกมานะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่า เราใช้ส่วนที่ลึกเข้ามาหน่อยเนี่ยเป็นส่วนนี้เนี่ยตอนที่เราแตะเนี่ยเท้าเราเนี่ยจะลงเต็มเท้านะครับผมแต่ถ้าเราใช้ส่วนปลายเท้าเนี่ยตอนที่เราแตะเนี่ยแน่นอนครับเราก็จะลงในส่วนปลายเท้านะครับและมาทำให้เราเนี่ยเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นนะครับผมนี่ครับ แตะได้ปลายเท้านะครับผมเห็นไหมครับ มันจะไวขึ้นนะครับ ซึ่งจะมีคลิปที่ผมเคยสอนนะครับแต่คลิปนั้นนะครับที่ผมสอนเนี่ยจังหวะที่เราง้างจะยิงเนี่ยแน่นอนครับบางทีคู่ต่อสู้เนี่ยเขาคิดว่าเราจะยิงจริงๆนะครับเขาก็จะกระโดดหลบนะครับเราก็ทำการล็อกไปเลยนะครับผมซึ่งรูปแบบนั้นเนี่ยเป็นรูปแบบสำหรับการล็อกแล้วก็ยิงนะครับแต่รูปแบบนี้นะครับเป็นรูปแบบสำหรับการล็อกนะครับแล้วก็สามารถจะเลี้ยงไปต่อได้นะครับผมซึ่งจังหวะที่เราง้างเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะไปกังวลกับการง้างนะครับว่าจะต้องง้างมากหรือง้างน้อยนะครับผมสำหรับคนที่เริ่มเล่นนะครับแน่นอนครับเรายังไม่มีความชำนาญในการที่จะง้างนะครับเราฝึกง้างธรรมดาก่อนนะครับแค่ให้รู้สึกว่าเราเนี่ยได้ทำการง้างเท้าขึ้นมานิดนึงนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่จำเป็นต้องง้างให้สุดนะครับแค่ว่ายกค้างนิดนึงนะครับและจากนั้นนะเราก็จะใช้ปลายเท้าในการแตะบอลแบบนี้นะครับซึ่งจุดสำคัญเนี่ยมันอยู่ตรงการที่เราเนี่ยยกเท้าขึ้นมานะครับแล้วเราก็ใช้ปลายเท้าเนี่ยในการเปลี่ยนทิศทางฟุตบอลนะครับพยายามใช้ส่วนของปลายเท้านะครับแตะนะครับเพื่อที่จะสามารถเล่นในจังหวะต่อไปได้นะครับง้างนิดนึงก่อนก็ได้นะครับยังไม่ต้องง้างเยอะนะครับ ต่อมานะครับใช้ปลายเท้านะครับแตะข้างลูกฟุตบอลนะครับแล้วจากนั้นเราก็เคลื่อนออกมานะครับผมเพราะถ้าเราใช้ปลายเท้าเนี่ยเราจะสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วนะครับผมเพราะตอนเราเริ่มชำนาญเนี่ยมันจะเป็นอัตโนมัติเลยนะครับเราจะง้างได้เยอะๆอัตโนมัติเลยนะครับผม แรกๆเนี่ยเราแค่ง้างธรรมดาแล้วก็เอาส่วนปลายเท้าเนี่ยไปแตะบอลก่อนนะครับแบบนี้นะครับผม แล้วพอตอนเราสามารถแตะ ธรรมดาได้คล่องตัวแล้วนะครับนี่ครับแตะโดนลูกบอลคล่องตัวเลยนะครับ เราก็จะมาฝึกเลี้ยงในพื้นที่ที่เราจะใช้หลอกคู่ต่อสู้นะครับผมรูปแบบนี้นะครับเราจะลองฝึกคนเดียวก่อนนะครับโดยการที่เราเลี้ยงในพื้นที่ที่เราเนี่ยคิดว่าเราจะได้เจอกับคู่ต่อสู้จริงๆตัวอย่างว่าผมจะเริ่มเลี้ยงจากในตำแหน่งริมเส้นนะครับเราจะหลบคู่ต่อสู้ไปเนี่ยเราก็จะสามารถผ่านให้เพื่อนหรือจะสามารถยิงประตูเองได้นะครับผมจังหวะก็จะเหมือนกับที่เราฝึกซ้อมเลยนะครับก็คือเราก็เริ่มแตะออกด้านข้างก่อนนะครับแล้วจากนั้นเราก็ง้างนะครับเราก็แตะออกไปแบบนี้นะครับนี่ครับถ้าเราง้างเนี่ยคู่ต่อสู้เนี่ยเขาก็คิดว่าเราจะเปิดแล้วนะครับเราง้างเราล็อกมาเนี่ยแน่นอนครับเราก็จะมีจังหวะแบบนี้แล้วนะครับเราก็จะแตะออกไปนะครับ เราก็จะง้าง แต่ในการเล่นของจริงเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ง้างแล้วก็ ล็อกไปล็อกมาแบบนี้ตลอดก็ได้นะครับแต่ว่าที่ผมให้ฝึกแบบนี้เนี่ยเพื่อเราเนี่ยจะได้เกิดความคล่องตัวนะครับในการที่เราล็อกเนี่ย ลง แล้วเราใช้ปลายเท้านะครับล็อกแล้วเราลงด้วยปลายเท้านะครับแล้วเราก็จะเคลื่อนตัวได้ เร็วขึ้นนะครับผม ในการที่เราเจอคู่ต่อสู้นะครับ ให้เป็นอัตโนมัตินะครับการแข่งจริงนะครับเราอาจจะล็อกแค่ครั้งเดียวก็ได้ครับแต่การล็อกของเราเนี่ยมันเป็นการล็อกที่ล็อกแล้วคู่ต่อสู้เนี่ยเขาหลงแล้วเราสามารถแตะออกไปเนี่ยเพื่อจะเลี้ยงไปในจังหวะต่อไปได้เลยนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับแต่ว่าเราเนี่ยต้องฝึกให้ชำนาญนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราล็อกเนี่ยว่าเรามาติดขาเขาเนี่ยแน่นอนครับเราก็จะเสียฟุตบอลไปเลยนะครับถ้าเราจะทำให้ชำนาญเนี่ยเราต้องฝึกจาก basic เริ่มแรกนะครับโดยการที่เราเนี่ยฝึกแตะแบบอยู่กับที่ก่อนนะครับใช้ปลายเท้าแตะนะครับแล้วก็แตะขึ้นมาแบบนี้นะครับผม นี่ครับ ฝึกให้ชำนาญนะครับเราทำจนเกิดความชำนาญเรื่อยๆนะครับแน่นอนครับมันจะเร็วขึ้นอย่างอัตโนมัติเลยนะครับ และรูปแบบนี้นะครับผมแนะนำนะครับให้ใช้ตอนก่อนที่เราเนี่ยจะลงสนามนะครับเราฝึกนะครับเอาลูกฟุตบอลนะครับมาทำการเนี่ยครับ เลียด้วยปลายเท้าแบบนี้นะครับ10 ทีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ที่เราจะแข่งเนี่ยทำ10 ทีนะครับรอนะครับว่าคนที่เล่นในตำแหน่งที่จะต้องหลอกล่อคู่ต่อสู้เยอะๆเนี่ย ฝึกอันเนี้ยรับรองว่าเราจะคล่องตัวขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมมีลูกฟุตบอลใบหนึ่งนะครับก็สามารถฝึกได้แล้วนะครับแตะออกด้านข้างนะครับ นี่ครับใช้ปลายเท้าในการแตะนะครับผม แตะนะครับฝึกง้างครับตอนแรกก็ง้างธรรมดาก่อนนะครับ ง้างธรรมดาก่อนแต่พอตอนเริ่มชำนาญเนี่ยง้างเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผม เพราะคู่ต่อสู้แน่นอนถ้าเราง้างแล้วแตะเนี่ย หลงแน่นอนครับผม ไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแล้ววันนี้ผม Viewfibfub ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ